คุณเคยส่องกระจกแล้วสงสัยไหมครับว่า คนที่จ้องตากลับมานั่นคือตัวคุณจริง ๆ หรือเปล่า ลองจินตนาการถึงโลกที่ตัวตนเป็นสิ่งที่ลื่นไหลเหมือนน้ำโลกที่คุณอาจจะตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าความทรงจำของคุณนิสัยของคุณหรือแม้กระทั่งชื่อของคุณกลายเป็นของคนอื่นไปแล้ว และที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือคุณเองก็เริ่มจะจำไม่ได้แล้วว่า ตัวจริงของคุณมันเคยเป็นยังไงกันแน่ นี่คือภาพยนตร์ที่เปรียบเสมือนฝันร้ายกลางแดดจ้ามันไม่ใช่หนังผีที่มียักษ์ย้ายโผล่ออกมาตุ้งแช่ แต่มันคือความสยองขวัญทางจิตวิทยาที่ค่อยๆ กัดกินความรู้สึกของคุณทีละน้อยเรื่องราวของผู้หญิงสามคนที่ดูเหมือน จะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยคนหนึ่งพูดไม่หยุดแต่ไม่มีใครฟังคนหนึ่งรับฟังแต่ไม่มีเสียงและอีกคนหนึ่งที่เฝ้ามองดูทุกอย่างผ่านภาพวาดปีศาจใต้น้ำ เมื่อเส้นแบ่งระหว่าง ฉัน กับเธอ เริ่มจางหายไปจนนำไปสู่การขโมยชีวิต ที่แนบเนียนที่สุด นี่คือผลงานระดับ masterpiece ที่ชวนให้ปั่นป่วนท้องไส้ และตั้งคำถามกับความเป็นมนุษย์มากที่สุด เรื่องหนึ่ง3 Women เรื่องราวมันพาเราไปที่เมืองเล็กๆ กลางทะเลทราย ในรัฐแคลิฟอร์เนียบรรยากาศมันร้อนแห้งแล้งฝุ่นตลบ และเต็มไปด้วยคนแก่ที่มารักษาตัวในศูนย์บำบัดโรคด้วยน้ำแร่ เราได้รู้จักกับพิงกี้โรส เด็กสาวหน้าตาซื่อบื้อผิวซีดเซียวท่าทางเงอะงะเหมือนเด็กที่เพิ่งหัดเดินพิงกี้เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ ในศูนย์บำบัดแห่งนี้และสิ่งแรกที่เธอทำไม่ใช่การเรียนรู้งานครับแต่คือการจ้องมอง สายตาของพิงกี้จับจ้องไปที่ผู้หญิงคนหนึ่ง มิลลี่ลามอโร มิลลี่เป็นพยาบาลรุ่นพี่ที่ดูโดดเด่นสะดุดตาที่สุด ในสายตาของพิงกี้เธอแต่งตัวจัดจ้านชอบสีเหลือง และสีม่วงมั่นใจในตัวเองสูงพูดจาน้ำไหลไฟดับ และคิดว่าตัวเองเป็นดาวเด่นที่ผู้ชายทุกคนต้องเหลียวมอง แต่ความจริงที่คนดูอย่างเราเห็นมันช่างน่าเวทนาครับ เพราะในสายตาคนอื่น มิลลี่คือตัวน่ารำคาญเธอพูดแต่เรื่องไร้สาระเรื่องสูตรอาหารที่ตัดมาจากนิตยสาร เรื่องการตกแต่งห้องที่ไม่มีใครอยากฟังเพื่อนร่วมงานต่างพากันเดินหนีเวลาเธอเดินมาผู้ชายมองข้ามเธอเหมือนเธอเป็นอากาศธาตุแต่พิงกี้กลับมองเห็นสิ่งที่คนอื่น ไม่เห็น เธอมองเห็น ไอดอล พิงกี้เริ่มทำตัวเหมือน stalker เธอเดินตามมิลลี่ยิ้ม ให้มิลลี่และพยายามเลียนแบบทุกอย่างที่มิลลี่ทำจนกระทั่งวันหนึ่งมิลลี่ประกาศหาคนหารค่าห้องพักพิงกี้รีบตะครุบโอกาสนี้ทันทีเธอขอเป็น roommate กับมิลลี่และย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่ชื่อว่า Purple Set Purple Set อพาร์ตเมนต์แห่งนี้มีเจ้าของเป็นคู่สามีภรรยาที่แปลกประหลาดฝ่ายชายคือ เอ็ดการ์อดีตสตันท์แมนขี้เมาที่ชอบยิงปืนเล่นส่วนฝ่ายหญิงคือ วิลลี่ หญิงสาวท้องแก่ที่เงียบขรึมไม่ค่อยพูดค่อยจาวันๆเอาแต่วาดรูปประหลาดที่ก้นสระว่ายน้ำที่แห้งขอดรูปวาดของเธอมันดูน่ากลัวครับ เป็นรูปสิ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งสัตว์เลื้อยคลานที่ดูเหมือนกำลังดิ้นรน ด้วยความทรมานวิลลี่คือ ผู้หญิงคนที่สามของเรื่องนี้ที่ดูเหมือนเป็นแค่ฉากหลังแต่สายตาของเธอจับจ้องทุกความเคลื่อนไหว เมื่อพิงกี้เข้ามาอยู่ในโลกของมิลลี่การกลืนกินตัวตนก็เริ่มต้นขึ้น พิงกี้ไม่ได้แค่อยู่อาศัยแต่เธอพยายาม เป็นมิลลี่เธอแอบอ่านไดอารี่ของมิลลี่เธอเริ่มซื้อของกินแบบเดียวกับมิลลี่เธอใส่เสื้อผ้าของมิลลี่ในขณะที่มิลลี่เองก็ปฏิบัติกับพิงกี้เหมือนเป็นคนใช้หรือเด็กในปกครองคอยสั่งสอน เรื่องการใช้ชีวิต เรื่องการจับผู้ชายทั้งที่ตัวเองก็เอาตัวไม่รอด จุดแตกหักเริ่มก่อตัวเมื่อมิลลี่พยายามจัดปาร์ตี้ดินเนอร์ชวนหนุ่มๆมาที่ห้องแต่ไม่มีใครมาเลยนอกจากคนข้างห้องมิลลี่พยายามรักษาหน้าด้วยการทำตัวร่าเริงเกินเบอร์แต่ลึกๆแล้ว เธอเจ็บปวดพิงกี้พยายามจะปลอบใจแต่กลับโดนมิลลี่ตะคอกใส่ ด้วยความอับอายว่าเลิกยุ่งกับฉันสักที เธอเข้าใจไหมว่าไม่มีใครชอบเธอ คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดใจพิงกี้ผู้บูชาความรักที่มีต่อมิลลี่รู้สึกเหมือนโลกถล่มทลาย คืนนั้นพิงกี้ตัดสินใจทำสิ่งที่รุนแรง เธอกระโดดลงไปในสระว่ายน้ำของอพาร์ตเมนต์ แต่เดี๋ยวนะครับสระว่ายน้ำนั้นมีรูปวาดปีศาจของวิลลี่อยู่ที่ก้นสพิงกี้ตกลงไปกระแทกพื้นอาการสาหัสเข้าขั้นโคม่าต้องถูกหามส่งโรงพยาบาล ระหว่างที่พิงกี้ไม่ยอมฟื้นพ่อแม่ของเธอเดินทางมาเยี่ยมแต่ความแปลกคือพ่อแม่ดูแก่งอมมากเหมือนปู่ย่ามากกว่า และเมื่อพิงกี้ฟื้นขึ้นมา เธอมองหน้าพ่อแม่ตัวเองแล้วตะโกนไล่บอกว่าไอ้แก่พวกนี้เป็นใคร ฉันไม่รู้จัก และนี่คือจุดที่หนังบิดขั้วหัวใจคนดูครับ พิงกี้คนเดิมเด็กสาวขี้อายซื่อบื้อได้ตายไปแล้วในสนามนั้น คนที่ตื่นขึ้นมาคือ พิงกี้คนใหม่ ที่มีความมั่นใจเต็มไปด้วยความต้องการทางเพศพูดจาฉะฉานและที่สำคัญเธอกลายเป็นมิลลี่ ในเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แบบกว่าตัวจริง พิงกี้ยึดครองห้องพักเธอเปลี่ยนชื่อตัวเองบอกให้ทุกคนเรียกว่ามิลเดรดชื่อจริงของมิลลี่ เธอเริ่มนอนเตียงของมิลลี่เธอขโมยไดอารี่มาเขียนต่อว่าเป็นของตัวเอง และเธอเริ่มหว่านเสน่ห์ใส่ผู้ชายทุกคนรวมถึงเอ็ดการ์ผัวของวิลลี่ด้วย ในทางกลับกันมิลลี่ตัวจริงเมื่อเห็นเพื่อนเกือบตาย เพราะตัวเองเธอเกิดความรู้สึกผิดอย่างรุนแรง และความมั่นใจจอมปลอมของเธอก็พังทลายลงมิลลี่ค่อยๆหดตัวเล็ก ลงเธอกลายเป็นฝ่ายที่ต้องคอยตามใจพิงกี้ต้องคอยทำกับข้าว ให้คอยดูแลเหมือนแม่ที่ต้องรับใช้ลูกสาวเอาแต่ใจ สถานะสลับขั้วโดยสมบูรณ์ผู้ตามกลายเป็นผู้นำผู้ถูกกระทำกลายเป็นผู้กดขี่ ความสัมพันธ์บิดเบี้ยวนี้ดำเนินไปจนถึงคืนที่วิลลี่เจ็บท้องคลอดลูก พิงกี้กับมิลลี่ในบทบาทใหม่ ต้องรีบไปช่วยวิลลี่ที่กำลังเจ็บปวดทรมานเอ็ดการ์ผู้เป็นสามีเมาหลับไม่ได้สติวิลลี่กรีดร้องดิ้นรนอยู่บนพื้นเลือดไหลนองพิงกี้พยายามเข้าไปช่วยทำคลอดแต่ภาพที่เห็นมันรุนแรงและสยดสยอง เด็กทารกคลอดออกมาแต่ตายครับ เด็กตายตั้งแต่ในท้องหรือตายระหว่างคลอด ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่วินาทีนั้นพิงกี้ที่เคยซ่าเคยกร่างจู่ๆก็ช็อก และสติแตกเธอกลับไปเป็นเด็กน้อยที่กลัวคนเดิมร้องไห้ฟูมฟายในขณะที่มิลลี่ต้องตั้งสติขึ้นมาจัดการสถานการณ์และวิลลี่ผู้สูญเสียลูกได้แต่นอนมองความว่างเปล่า เหตุการณ์คืนนั้นเหมือนเป็นพิธีกรรมบางอย่างที่หลอมรวมวิญญาณของผู้หญิงทั้งสามคนเข้าด้วยกัน หนังตัดภาพข้ามเวลาไปสู่บทสรุปที่ชวนขนลุก และตีความได้หลากหลายที่สุด เรากลับมาที่บ้านของวิลลี่และเอ็ดการ์ ตอนนี้เอ็ดการ์ตายไปแล้ว อุบัติเหตุปืนลั่น หรือถูกฆ่า หนังไม่บอกชัดเจนแต่บอกเป็นนัยว่าผู้หญิงพวกนี้กำจัดเขาไปแล้ว ผู้หญิงทั้งสามคนวิลลี่ มิลลี่ และพิงกี้อาศัยอยู่ด้วยกันในบ้านหลังนั้น สภาพความเป็นอยู่ของพวกเธอเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พวกเธอไม่ได้เป็นเพื่อนไม่ได้เป็นรูมเมทแต่พวกเธอกลายเป็นครอบครัวเดียวกัน ในรูปแบบที่ประหลาดที่สุด วิลลี่กลายเป็นเหมือน แม่เฒ่า หรือย่าผู้คุมกฎและดูแลบ้าน มิลลี่กลายเป็นแม่ที่ต้องทำงานหนักสวมชุดกาวสีขาวคอยทำบัญชีและดูแลกิจการ และพิงกี้กลับไปเป็นลูกสาว หรือเด็กน้อยที่ทำตัวไร้เดียงสาเรียกมิลลี่ว่าแม่และคอยอ้อนขอของกิน ฉากสุดท้ายเราเห็นพิงกี้กับมิลลี่ช่วยกันทำงาน ในขณะที่วิลลี่นั่งมองดูพวกเธอด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก มันเหมือนกับว่าพวกเธอแบ่งปันจิตวิญญาณกันตัวตนเดิมถูกลบหายไปเหลือเพียง บทบาท ที่พวกเธอต้องเล่นเพื่อเติมเต็มซึ่งกันและกัน พิงกี้คือวัยเยาว์ที่ไร้เดียงสา มิลลี่คือวัยผู้ใหญ่ที่รับผิดชอบ วิลลี่คือวัยชราที่ผ่านโลกและความตาย มันคือวงจรชีวิตของผู้หญิงที่ครบสมบูรณ์ในบ้านหลังเดียว โดยที่ไม่ต้องการผู้ชายอีกต่อไป 3 Women จบลงด้วยความรู้สึกที่เหมือนเราเพิ่งตื่นจากฝันที่จำรายละเอียด ไม่ได้แต่ความรู้สึกยังตกค้างมันทิ้งคำถามไว้ให้เราว่าจริง ๆ แล้ว ตัวตนของเรามันเป็นของเราจริง ๆ หรือเป็นเพียงสิ่งที่เราประกอบสร้างขึ้นมาจากคนรอบข้าง และในท้ายที่สุด ผู้หญิงสามคนนี้อาจจะไม่ใช่คนสามคนแต่เป็นเพียงสภาวะจิตใจสามช่วงเวลาของผู้หญิงเพียงคนเดียว ที่กำลังดิ้นรนหาที่ยืนในโลกที่โดดเดี่ยวใบนี้ครับ